สวัสดีครับ ผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ แล้ววันนี้นะครับลูกศิษย์มาสักลายมือมาจาก
อุบลค่ะ
อุบลเลยนะครับ ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ได้ข่าวว่าเป็นแฟนคลับติดตามดวงประจำวันอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะครับกระซิบนิดนึงว่ามีเลขมงคลถูกกับเขาบ้างไหม
เวลาทำงาน ค่ะถูกค่ะ
นะครับวันนี้ก็ดีใจ นะครับ ก็เห็นลายมือนะต้องบอกว่า ลายมือนี่คนละทิศคนละทางเลยนะเส้นข้างนี้สบายเส้นข้างนี้ลำบากนะครับคนที่มีอย่างนี้ก็เรียกหยินกับหยาง ขาวและดำร้อนและเย็นมันจะเป็นเส้นที่ทำให้เราเนี่ย ผ่านชีวิตหลายแนวแต่ลายมืออย่างนี้สอนคนอื่นสอนชาวบ้านสอนทุกคนได้เพราะอะไรเจอมาจากชีวิตจริงเจอจากปัญหาเจอมีทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งอะไรสลับกันไปแต่ส่วนใหญ่พอยิ่งอายุเยอะกลับได้ดีปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
45 46
โอ้45 46นี่ถือว่าได้ดีแล้วนะ45นี่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกโฉลกกับสายมูเตลูทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่าเส้นวาสนาเกิดนะครับข้างนี้นะครับขนานคู่กับชีวิตนะครับข้างนี้นะครับเกิดจากแบบเขาเรียกว่าเส้นชีวิตและยุ่งเหยิงแต่ทั้งสองข้างเส้นวาสนาหรือเส้นพระเสาร์ไม่ทะลุเส้นสมองไม่พุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางทั้งสองข้างแต่เส้นวาสนาที่ขนานคู่กับชีวิตนี่หาเงินง่ายหาเงินเก่งมาง่ายใช้ง่ายจับจ่ายใช้สอยออกตลอดเขาเรียกว่าผมเรียกลายมือนี้ว่าสุขนิยมแล้วกันคืออะไรที่เป็นความสุขของจะแพงแค่ไหนหรือยังไงแล้วแต่ ซื้อความสุขทุกอย่างเป็นไหม <laughs> นี่มีคนยืนยันลูกคู่นะลูกคู่เลยต้องบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกคนในบ้านจะเป็นคนในครอบครัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวเราหรือว่านะครับทุกคนเลยนะครับดวงนี้เป็นเรียกว่าใจใหญ่ผมเรียกใจใหญ่เส้นวาสนาขนานคู่ชีวิตเนี่ยหาเงินง่ายหาเงินเก่งแล้วก็ใจใหญ่ไม่ว่าจะทำกิจการอะไรมีน้ำใจกับเขาเพราะฉะนั้นมีน้ำใจกับเขามันก็จะมีสิ่งที่ดีผมถือว่าลายมือเนี้ยเพื่อนเยอะคนรู้จักเยอะเนินสุขสวย เนินสุขเนี่ยแปลความหมายถึงว่าอารมณ์นิสัยคนที่มีเนินสุขสวยเนี่ย จะมีฝีมือทางด้านอาหารของกินหรือนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าเนินสุขเนี่ยคืออารมณ์ความรู้สึกเนินสุขสวยเพื่อนเยอะนะครับแล้วก็นอนหลับง่ายนะครับแป๊บเดียวหลับแล้วนะครับจะอยู่ตรงไหนก็หลับง่ายเป็นไหม
เป็น
โอ้เนี่ยนะดูนะเนินสุขคือช่วงอุ้งมือ
คุยคุยอยู่หลับเลย
ช่วงอุ้งมือเนี่ยเราสังเกตได้ยังไงก็คือดูเส้นตรงบริเวณเนี้ยไม่ยุ่งเหยิงถ้าไม่ยุ่งเหยิงเนี่ยแปลความหมายว่าหลับง่ายกินง่ายแต่ถ้าเนินสุขเสียตรงเนี้ยนะครับช่วงอุ้งมือเนี่ยจะเป็นตะแกรงเส้นมันจะเข้มไปเข้มมาไขว้เป็นตารางหมัดฮอกนั่นอันตรายนั่นอันตรายคือนอนหลับยากคิดมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ลบแต่ถ้าเกิดเนินสุขสวยเฮฮานะครับเพื่อนฝูงความรักความสุขมีน้ำใจ คนในบ้านคนในครอบครัวอ่ะเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะสักเส้นวาสนาเนี่ยนะครับทับเลยนะครับแล้วก็ให้ยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลางเพราะถือว่าดีสักทับไม่เป็นไรเสริมให้เป็นสิริมงคลเราจะต่อนะครับข้างล่างแล้วก็ให้ยาวขึ้นถึงข้างบนให้มันดีเลิศประเสริฐศรีแล้วก็เส้นอาทิตย์นะครับแล้วก็เส้นพุธ3เส้นรวยสุดยอดและเส้นวาสนาเส้นกิจยศเส้นพุธ3เส้นตัวนี้หลักๆนะครับเป็นเส้นที่ดีส่วนข้างนี้อาจารย์จะสักเส้นชีวิตนะครับให้ประกบกันเห็นไหมมันขาดหายช่วงนี้นะครับเส้นชีวิตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นอาจารย์จะสักให้เส้นบ้านที่อยู่มีความมั่นคงนะครับตอนนี้ก็มีความผาสุกเลยนะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะนะครับเรียกว่าใส่ถุงมือเพราะไปการทำการล้างลายมือมาเรียบร้อยแล้วนะครับล้างมือล้างไม้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะใส่นะครับ ถุงมือนะครับเพื่อที่จะสักลายมือเราก็จะเน้นความสะอาด อาจารย์ก็จะมา ล้างแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อกันอีกทีนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้มือนี้สะอาดนะครับแล้วเราก็ใช้ยาชาสักเป็นพิธีเท่านั้นนะไม่ได้เน้นเจ็บ ไม่ได้เน้นความรุนแรงแต่ใส่เพื่อให้เกิดความสบายใจคนที่มาเขาก็จะมีความรู้สึกต้องการความสบายใจนะครับ อาจารย์จะทำความสะอาด ลายมือนะครับฝ่ามือด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ นะครับแอลกอฮอล์
ไม่รู้เขากล้อง
ไม่เป็นไรออกกล้องได้มายืนฝั่งนี้ก็ได้ชัดๆ <laughs> ออกกล้องได้เลยนะ มาด้วยกันสบายช่วยเหลือกันนะ นี่ครับฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ทุกสิ่งทุกอย่างความสะอาด นะเราก็จะดูนะครับ ลายมือของแต่ละคนเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันเส้นของใครเป็นยังไงเราก็จะ ให้เส้นนะครับออกแบบเส้นสักของแต่ละคนนะครับ หลังจากเราทาแอลกอฮอล์เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะให้แห้งๆสักนิดหนึ่งพอแห้งปุ๊บเราก็จะมาเน้นนะครับยาชานี่คือเป็นสักเป็นเรียกว่าไม่เจ็บเพราะฉะนั้นแต่เราก็ใส่ให้เป็นพิธีเพื่อให้คนที่มาเนี่ยบางทีเขากลัวเขากังวลเขาไม่สบายใจเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ
แต่เข็มที่สักนี่ไม่ได้เข้าลึกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่เข้าลึกเป็นการเขียนเป็นการแบบเหมือนกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมใช้เคล็ดลับใช้เป็นสักเป็นพิธีเขียน
อ๋อ ไม่ใช่เป็นสีนะครับ
เป็นสีแดงแต่สีนี้หายจางเป็นสีที่แบบไม่ติดนานวันสองวันก็หายหมดละ
ครับ
นะครับลบโดนน้ำก็หาย
ไม่ระบมใช่ไหมครับ
ไม่ระบมไม่มีระบมอาจารย์จะไม่เอาระบมจะไม่เอาเลยเป็นแค่เคล็ดลับแล้วก็เป็นบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเท่านั้น เราไม่เน้นความเจ็บปวดไม่เอาเลยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับอาจารย์ใช้เครื่องสักเนี่ยเป็นการเขียนผ่านตอนนี้ถูมือได้เลยครับอันนี้เป็นยาชา ถูมือ นะครับช่วงนี้เราก็จะต้องเว้นช่วงให้ยาชาเนี่ยทำงานก็ประมาณสัก5นาทีเราก็จะใช้วิธีท่องคาถา นะครับรวม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิกปิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอหังปิตังชนมิชนมิ นะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่น ต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีประสบความสำเร็จอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมสักไปเพื่อที่จะให้ตัวเราเองมีสิ่งต่างที่ดีครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของเราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายจะปกปักรักษา วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมาตั้งแต่ชาติปางไหนขอให้หมดไปต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินโชคลาภให้มีแต่สิ่งที่ดีเราจะไปทำการค้าขายเราจะไปทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองพบปะผู้คนมีแต่กัลยาณมิตรที่ดี สุขภาพแข็งแรง คาเตสิคาเตสิกิงกรณาคาเตสิอหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยานอันตรายใดทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่าง ไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้ ต่อไปนี้มีสิ่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองไปตลอดกาลนานเทินสาธุสาธุสาธุนะเป็นการสักเพื่อที่จะเป็นเคล็ดลับกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะช่วงนี้เราก็จะมาทาวัสลีน วัสลีนเนี่ยเพื่อที่จะให้ ฝ่ามือลื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะ เพราะมือบางคนฝ่ามือนืดหรืออะไรต่างๆเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับตรงนี้ผมจะสักเส้นชีวิตให้ด้วยเพิ่มขึ้นมาแต่ละคนออกแบบไม่เหมือนกัน เขาขาดสิ่งใดเขามีปัญหาอะไรเราก็จะเติมเส้นที่ดีที่สุดก็คือวาสนากิตยศเส้นพุทธใส่แค่นี้3เส้นตัวนี้เจริญรุ่งเรืองทั้งการเงินหลักทรัพย์ชื่อเสียง ปัญญาความคิดนะ เส้นตัวนี้ซึ่งเรามีความสุขอยู่แล้วลายมือนี้เจ้าสำราญสนุกสนานซื้อความสุขทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อ่ะถูมืออีกครั้งหนึ่ง นะครับ ใส่สีสักเป็นสีอาหารบางเป็นการแค่เหมือนกับเขียนนั่นแหละ บอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นะครับ เดี๋ยวขอข้างขวาก่อนนะข้างนี้เอาออกก่อนสบายๆถอยไปนิดนึงให้อาจารย์มองเห็น อาจารย์จะสักเส้นข้างขวานี่สวยมากนะครับอันนี้คือคู่ครองกับตัวเรา นะครับมาอยู่ด้วยกันและเจริญรุ่งเรืองนะครับ อาจารย์จะสักเส้นวาสนา นะครับสักหรือเขียนนี่แหละนะครับให้เป็นเคล็ดลับสิริมงคล เจ็บไหมบอกแฟนซิ
ไม่ค่ะไม่
นะตรงนี้ขึ้นมา สัก ทับเส้นวาสนาเส้นเดิมไปเลยนะครับต่อเส้นให้กับเขา นะครับบวกกับประกบกับเส้นที่มีอยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง สักทับได้เป็นสิริมงคลให้เส้นเดิมดีอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ยาวพุ่งขึ้นไปถึงนิ้ว กลางนะครับนี่เขาเรียกเส้นวาสนา เส้นพระเสาร์เส้นวาสนาเส้นพระเสาร์เส้นที่ดี จะยาวพุ่งขึ้นถึงนิ้ว กลางนะครับนิ้วกลางตัวนี้ยาวพุ่งขึ้นเป็นสัญลักษณ์ ความเจริญรุ่งเรืองการเงินการทองสติปัญญา การชนะทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการเงินการทอง ชนะแต่ก็แปลความหมายว่าใช้เหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมทุกสิ่งทุกอย่างแต่จะมีเงินมีงานเข้ามา
ค่ะ
มีสิ่งต่างเยอะขึ้น เส้นเกียรติยศนะครับเรามองแทบไม่มีเลยเส้นพุทธอาจารย์ก็จะเอาตั้งแต่ ข้อมือนี้ขึ้นมาเลยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเส้นอาทิตย์ก็คือเส้นเกียรติยศเส้นชื่อเสียงเส้นความสำเร็จนะ ตัวนี้ยาวขึ้นมา เป็นการเขียนเป็น บอกกล่าวโดยเครื่องสักนะครับเป็นสัญลักษณ์คนเราเนี่ยเวลาคิดด้วยตัวเองกังวลใจมีปัญหามีความว้าวุ่น เพราะฉะนั้นมหาอาจารย์มงคลก็เหมือนกับมาหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชั่วโมงที่เราสักเรามีเวลาอยู่ด้วยกันตรงนี้จิตสมาธิจะรวบรวมความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างคลายความกังวลออกไป เป็นจิตที่สุขจิตที่สุขทำให้เวลาเราไปนะครับเจอผู้คนติดต่อผู้คนเราก็มีความสบายใจมีจิตที่สุขเหมือนมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มันมีบางๆตรงนี้เห็นไหมนะครับเราก็จะใช้ตรงนี้ของเราประกบกับเส้นที่เรามีอยู่แล้ว นี่เขาเรียกเส้นอาทิตย์ชื่อเสียงมีหน้าที่ในเรื่องของ ความกตัญญูการปกครองเป็นนายคน การบริหารที่ดีส่วนเส้นพุทธนะครับยาวไปทางนิ้วก้อย อาจารย์จะออกแบบ
ไม่มีเลย
ใช่จะออกแบบโดยขึ้นมาจากข้อมือเช่นเดียวกันขึ้นไปนะครับ ไปทางฝั่งนิ้วก้อย ตัวนี้คือให้ในเรื่องของปัญญาความคิดสติคำพูดรักษาเส้นวาสนารักษาเส้นกิตยศพูดเป็นเจรจาเป็นวาทศิลป์ ให้เกิดความ บริหารคำพูดได้ดี เส้นพุทธ เป็นการบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลเป็นสิริมงคล มาให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเขียน สิ่งที่ดีติดตัวไปตลอดชีวิตเป็นการสักเคล็ดลับแก้เคล็ดแก้อะไรต่างๆนะมันจะลบหายสิริมงคลมีตลอดชีวิตไป ไม่ต้องไปกังวลใจเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานให้โชคให้ลาภ หลักของความเชื่อหลักของพลังที่มาหาอาจารย์มงคลมันก็จะเป็นพลังสองเท่ากลับไปหาตัวเราเขายิ่งมาเขาตั้งใจมาเขามาเจอความรู้สึกเขาก็สุขนะอ่ะข้างนี้อาจารย์ก็จะสักนะครับ เส้นของตัวเราเองเส้นพุทธ ขึ้นก่อนเพราะว่าเราสักเส้นนี้ไปก่อนไม่ได้มันจะลบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสักเส้นพุทธก่อน
ค่ะ
เส้นพุทธก็คือไปทางฝั่งนิ้วก้อย ยาวเส้นพุทธก็คือปัญญาสติความคิดความรู้สึกสิ่งต่างๆ จริงๆก็คือขอให้มีครบเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธแค่นี้แหละ หลักเส้นที่ดีที่สุดของมนุษย์ นะเส้นเกียรติยศจริงๆเราก็มีบางๆนะครับอาจารย์ก็จะใช้เส้นจากตรงนี้ขึ้นมา เส้นเกียรติยศหรือเส้นอาทิตย์ เขียนขึ้นมา เส้นวาสนาของเรานี่มันยุ่งเหยิงพอสมควรนะก็จะสักเส้นที่ดีละ ขึ้นมาให้ประกบกับเส้นที่เรามี ให้มันตรงขึ้นมานิดนึง ตรงขึ้นมา ประกบกับเส้นหลักอาจจะคดเคี้ยวตามที่เรามีนะไม่ต้องไปกังวลนะโหบางคนตกใจเส้นมันคด เราก็ตามเส้นหลักที่เรามีแหละ แต่ละคนอ่อนช้อยกันไป นะครับ ให้มันพุ่งขึ้นถึงนิ้วกลาง นี่แหละบอกกล่าวต่อไปนี้เป็นการแก้เคล็ดว่าความเจริญรุ่งเรืองมาถึงเราแล้วนะ เส้นชีวิต นะครับเส้นชีวิต ต่อไปนี้มีความสงบความผาสุกต่อเส้นชีวิตให้ สงบบ้านที่อยู่อาศัยมีความเจริญรุ่งเรืองจะมีกี่หลังก็มีไปให้ได้ดี มีความผาสุก สิ่งวุ่นวายวิบากกรรมอะไรต่างๆหมดไปนับตั้งแต่วันนี้ มีแต่ความเป็นสิริมงคลสิ่งที่ดี นะครับเป็นการแก้เคล็ดโดยมหาอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อใจกันนะนี่แหละครับนะแค่นี้เอง มีสิ่งที่ดีเป็นสิริมงคลตลอดชีวิตไป ครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งกันนิดหนึ่งว่าอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นผู้สักให้ ใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับถุงมือ เราก็จะไม่ใช้ซ้ำทิ้งเช่นเดียวกันต่อคนต่อคู่ นะครับดูสิ นะครับ โชว์มือนิดนึงแบบนี้ ทั้งคู่ได้เลยนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นผู้สักจริงๆโชว์มือนะครับ โอเคเยี่ยม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับจากอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ
มีนี่ The Sun คนละใบของแฟนใบของเราใบเก็บไว้ในกระเป๋าเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
จำได้เนาะเนี่ยมีใบ
ค่ะ
นี้ใบนี้เก็บไว้ในกระเป๋านะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยเฮงประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
สาธุ
กังวลครั้งใดนะครับข้างหลังมีบทคาถาแผ่เมตตา อยากจะได้สิ่งใดตั้งจิตอธิษฐานเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือว่าสิ่งที่เรียกทรัพย์ของเรานะครับจะดีนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
อาจารย์
ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำทีนะครับ
เชิญเลยเชิญเลย
ตรงด้านหลังนะครับ
มี
จ้า อย่าเข้าห้องครัวอาจารย์แล้วกัน